โอ้โห คุณผู้ชมดูสิครับ ทางหนูขี้หนูอย่างเยอะเลยนะครับ เนี่ยครับ มันชอบออกมาทางรูเนี่ยครับ ครับ อย่างเยอะเลยครับ อย่างนี้เราต้องไล่ออกจาก ในบ้านในครัวเรือนของเรานะครับ อย่าให้มันเข้ามาวุ่นวาย มาขี้หรือว่ามาแทะกินอาหารของเราได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธี ไล่หนูออกจากบ้านของเราเลยนะครับ อุปกรณ์ที่เราจะไล่หนูวันนี้ก็คือ เนี่ยครับ มีนี่ครับ ถั่วครับ ถั่วนี่คั่วแล้วนะครับ เราใส่ในครกเลยครับ เนี่ยครับ ใส่ในครกแล้วก็ตำให้ละเอียดเลยนะครับ ตำไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องละเอียดเยอะนะครับ เนี่ยครับ ได้แค่นี้นะครับ นี่เลยครับ อันนี้เสร็จแล้วนะครับ ถั่ว เราก็ตักใส่ถ้วยไว้ก่อนเลยนะครับ เอาไว้ก่อน เราก็จะมาใช้ส่วนผสมที่สองนะครับ ส่วนผสมที่สองก็จะมีเนี่ยครับ ขิงครับ เราใช้ประมาณ ห้านะครับ ห้าแผ่น หรือว่าห้าแว่นนะครับ เมื่อได้แล้วเราก็ปอกเปลือกออกนะครับ คุณผู้ชม ออกเลยครับ ขิงนี้เราไม่ต้องใช้เยอะนะครับ ใช้แค่ห้า แผ่นหรือห้าแว่นก็พอนะครับ นี่ครับ เมื่อได้แล้วเราก็ใส่ครกเลยครับ ใส่ครกแล้วก็ตำให้ละเอียดเลยนะครับ น่าจะละเอียดนะครับ นี่ครับ ละเอียดแล้วครับ เมื่อเราได้อย่างนี้นะครับ ขิงครับ แล้วก็ใส่น้ำครับ ใส่น้ำลงไปเลยครับ ห้าช้อนโต๊ะ สาม สี่ ห้า เสร็จแล้วเราก็คนเลยครับ แล้วเราก็มากรองเอาแต่น้ำนะครับ พวกขิงนี่จะมีรสชาติเผ็ดนะครับ เพราะหนูจะไม่ชอบ ไม่ชอบรสเผ็ด สรรพคุณของขิงก็จะมีประโยชน์นะครับ ช่วยขับลมขับ ช่วยขับลม ประโยชน์ของขิงนะของขิงก็จะมีช่วยย่อยอาหารแก้ อาการท้องอืดนะครับ ท้องอืดท้องเฟ้อ เราสามารถกินได้นะครับ สามารถกินน้ำขิงหรือว่าต้ม ส่วนโทษนะครับ โทษของขิงนี่ก็จะมีหลาย หลายคุณสมบัตินะครับ ทำให้เกิดแผลร้อนในในปากได้นะครับ เพราะว่าขิงเป็นสมุนไพรที่มีฤทธิ์ ร้อนนะครับ ถ้าเกิดรับประทานไปมากๆนะครับ ก็อาจจะเกิดให้เป็นเยื่อในปากได้นะครับ เราถึงเอามาทำ วิธีไล่หนูนะครับ กรองเอาแต่น้ำนะครับ คุณผู้ชมนี่ครับ ได้อย่างนี้นะครับ เนี่ยครับ น้ำขิง เสร็จแล้วเราก็เทนะครับ เทถั่วใส่จานเลยครับ แล้วก็อย่าลืมใส่เนี่ยครับ นม เนี่ยครับ จะใช้นมสด นมวัวนมอะไรได้หมดนะครับ อันนี้พ่อเพื่อจะใช้นมโรงเรียนครับ นี่มีลูกวัวอยู่ครับ เทลงไปแล้วครับ เทใส่จาน พอประมาณนะครับ เทพอประมาณพอ ใส่เพียงนิดนะครับ เสร็จแล้วครับนี่ครับ แล้วก็คนเลยครับ แล้วก็ใส่น้ำขิงของเรานะครับ ที่เรา ผสมเมื่อกี้นะครับ ที่เรากรองเมื่อกี้นะครับ เทลงไปเลยครับ คลุกเลยครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปหาที่วางนะครับ ที่หนูชอบออกหากิน เนี่ยครับ เสร็จแน่ๆเลยครับ เราไปวางด้วยกันเลยนะครับ นี่เลยครับ เราก็มาวางที่หนูชอบออกหากินเลยนะครับ คุณผู้ชมครับ เนี่ยครับ มาแน่ๆเลยครับ มาแน่ๆเลย เสร็จแน่ๆเลยนะครับ กินเสร็จแล้วก็หนีเลยครับ หนีกระเจิงเลยคนละ เพราะว่าขิงมีประโยชน์นะครับ แล้วก็มีโทษด้วยนะครับ สำหรับหนู ถ้าคุณผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ คุณผู้ชมชอบก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามพ่อเพลิน Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ